สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะ พบกับ Baantiwa อีกเช่นเคยค่ะ วันนี้กี้จะชวนมาทำเมนูที่ทำง่ายมากๆเลยค่ะ เมนูนี้กี้ทำบ่อยมากเลยค่ะ เพราะว่าทำง่ายแล้วก็อร่อยด้วย เป็นเมนูเพื่อสุขภาพอีกเมนูหนึ่งเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่าไม่ได้ใส่น้ำตาลค่ะ มาดูวัตถุดิบกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง อย่างแรกที่ขาดไม่ได้คือกล้วยน้ำว้าสุกงอมค่ะบดละเอียดนะคะ 200 กรัม แป้งสาลีอเนกประสงค์ 80 กรัม ไข่ไก่เบอร์ไหนก็ได้นะคะ 1 ฟองค่ะ และก็น้ำมันพืชนะคะ น้ำมันพืชอะไรก็ได้ที่เพื่อนๆมีค่ะ 40 กรัมค่ะ แล้วก็ผงฟู 1 ช้อนชา เกลือนิดหน่อยค่ะ แค่หยิบมือนะคะ หรือจะใส่ไม่ใส่ก็ได้ค่ะ งาดำงาขาวสำหรับโรยหน้าค่ะ เพิ่มความหอมนะคะ แล้วก็แต่งกลิ่นด้วยกลิ่นวานิลาค่ะ จะให้ความหอมเพิ่มขึ้นค่ะ เรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะว่าง่ายขนาดไหน เริ่มจากนะคะ ไข่ไก่ค่ะ 1 ฟองค่ะ แล้วก็ใส่กลิ่นวานิลาลงไปนะคะ เพื่อลดความคาวแล้วก็เพิ่มความหอมค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ เล็กน้อยค่ะ ตีให้เขาแตกๆนิดนึง จากนั้นนะคะก็ใส่กล้วยบดนะคะ ที่เราบดละเอียดไว้แล้ว กล้วยถ้ายิ่งสุกงอมนะคะ ก็จะยิ่งหวานค่ะ ใส่ลงไปให้หมดเลยนะคะ จากนั้นก็คนๆเขานิดนึงค่ะใช้ตะแกรงนะคะ ร่อนแป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะ ร่อนรวมกับผงฟูแล้วก็เกลือนะคะ เกลือนี้เราจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ ก็ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่ค่ะ ร่อนลงไปในส่วนผสมของกล้วยกับไข่เลยนะคะ พอร่อนลงไปเสร็จแล้ว เราก็คนให้เข้ากันค่ะ คนจนกว่าจะไม่มีฝุ่นแป้งเลยนะคะจากนั้นนะคะ พอเขาเข้ากันดีแล้ว เราก็เติมน้ำมันพืชค่ะ จะเป็นน้ำมันพืชแบบไหนก็ได้นะคะที่มีค่ะ น้ำมันถั่วเหลือง น้ำมันดอกทานตะวัน น้ำมันรำข้าว หรือน้ำมันมะกอกได้หมดเลยค่ะ วันนี้ใช้น้ำมันรำข้าวค่ะ เทลงไปจนหมดเลยค่ะ จากนั้นเราก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันจนเนียนเป็นเนื้อเดียวกันค่ะเมื่อเนียนเป็นเนื้อเดียวกันแล้วก็เสร็จแล้วนะคะ พักไว้เลยค่ะ 30 นาทีหรือ 1 ชั่วโมง แล้วแต่เลยค่ะ หรือเราจะไม่พักแป้งก็สามารถนำไปอบได้ทันทีค่ะ ไม่ได้แตกต่างกันเลยนะคะ หรือเพื่อนๆจะทำแช่ตู้เย็นเก็บไว้ในช่องธรรมดานะคะ สามารถเก็บไว้ได้ 1-2 วัน ก่อนที่จะนำมาอบก็ได้ค่ะ ขั้นตอนในการอบนะคะ วันนี้จะอบด้วยหม้ออบลมร้อนค่ะ ใช้ถาดอบนะคะ ทาด้วยน้ำมันค่ะ จากนั้นเราก็ตักส่วนผสมนะคะ ทำเป็นชิ้นๆขนาดพอดีพอดีนะคะ ลงในถาดอบเลยค่ะ หรือเพื่อนๆจะใช้วิธีการตักลงไปในถ้วยแล้วค่อยอบก็ได้นะคะ อันนี้แล้วแต่สะดวกเลยค่ะ วันนี้เป็นเมนูง่ายๆ เราก็จะทำแบบง่ายๆเลยนะคะ จะทำเป็นชิ้นแบบนี้เลยค่ะ วันนี้กี้ก็จะทำอบแค่พอทานวันนี้เท่านั้นนะคะ แล้วส่วนที่เหลือกี้ก็จะเก็บไว้ในตู้เย็น วันหลังเราก็นำมาอบได้อีกค่ะ จากนั้นนะคะเราก็โรยด้วยงาดำงาขาวค่ะ โรยเพื่อเพิ่มความหอมค่ะ มากน้อยก็ตามชอบเลยนะคะ หรือว่าจะเป็นธัญพืชแบบอื่นก็ได้ค่ะ ตามที่เพื่อนๆมีเลยค่ะ จากนั้นก็นำไปอบนะคะ วันนี้กี้จะอบด้วยหม้ออบลมร้อนค่ะ ที่ไฟ 175 องศา 15 นาทีนะคะ ก็จะออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ หอมมากเลยนะคะเพื่อนๆ ค่ะ แล้วก็ตักออกจากถาดอบนะคะ วางบนตะแกรงค่ะ เพื่อไม่ให้เขาชื้นนะคะ จะเป็นคุกกี้แบบนุ่มๆนะคะ เพื่อนๆไม่ใช่คุกกี้แบบกรอบนะคะ จะแบบนุ่มหนึบอร่อยมากค่ะ เพื่อนๆลองทำดูนะคะ ง่ายมากๆเลยค่ะ ใช้เวลาทำไม่นานเลยนะคะ เพื่อนๆลองทำดูค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ Baantiwa ได้ทำคลิปใหม่ๆนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ